ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทติโหนติปานินางบุญย่อมเป็นที่พึ่งของบุคคลทั้งหลายในปรโลก ทานังนี้มีอยู่ทุกขอบเขตช่วยปกเกตผู้กระทำนำรักษาใครทำบุญบุญนั้นย่อมนำพาทรงรักษามิให้ตกนรกภูมิบุญเป็นสิ่งชาวพุทธถือว่าศักดิ์สิทธิ์ย่อมมีฤทธิ์ทางใจได้รับผลเป็นมนุษย์ต้องทำบุญประกอบตนเพื่อหวังผลภายหน้าอย่าทะนงพระบรมจอมทันท่านตรัสไว้บุญนั้นได้นำบุคคลพ้นสงสารบุญชนะในหมู่พญามารบุญบันดาลสนองหมู่ผู้กระทำ คณะกรรมการฝ่ายสงฆ์โดยท่านพระครูประโชติธรรมานุกูลและคณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการชุมชนฝ่ายพัฒนาวัดใต้วิไลธรรมหมู่ที่ห้าตำบลสักคู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดโดยท่านกำนันมานิตวงศ์วรบุตรได้ขอเชิญรวมเป็นเจ้าภาพในงานบุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติและรวมบริจาคปัจจัยเพื่อสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ในวันที่สองถึงที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย